สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน สวัสดีในเช้าวันใหม่ในวันที่อากาศสดใสนะคะ วันนี้คุณครูมีบทเรียนเรื่องสระอือมาฝากนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มไปเรียนรู้เรื่องสระอือกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักสระอือนะคะ ว่าสระอือเนี่ยจะเขียนอย่างไรนะคะ วิธีการเขียนสระอือนะคะ มีทั้งหมดสี่ขั้นตอน มาดูที่หมายเลขหนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ขีดเส้นตรงแนวนอนจากทางด้านขวามือนะคะ ไปทางด้านซ้ายมือตามหัวลูกศรเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นต่อไปคือขั้นที่สอง ลากเส้นโค้งจากเส้นแนวนอนเมื่อสักครู่นี้ ไปจรดเส้นปลายเส้นทางด้านขวามือนะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นตรงแนวตั้ง ลากจากด้านบนลงมาด้านล่าง ตรงหมายเลขที่สามนะคะ แล้วก็ขีดอีกขีดนึงนะคะ ตรงหมายเลขที่สี่นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นนักเรียนลองฝึกเขียนสระอือดูนะคะสระอือเป็นสระเสียงยาวนะคะ เวลาเขียนสระอือนะคะ เราจะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ คำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ จะต้องมีตัวออ่างเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น มออือมือนะคะ กรณีที่สองนะคะ ถ้าคำที่ใช้สระอือมีตัวสะกดนะคะ จะไม่ต้องมีตัวออ่างเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ เช่นคำว่ามืด มออือดอมืด ทีนี้เรามาฝึกอ่านสะกดคำสระอือกันนะคะนักเรียน คือ อ่านว่า กอ อือ กือ อีกครั้งนะคะ คือ อ่านว่า กอ อือ กือ คือ อ่านว่า คอ อือ คือ ตือ อ่านว่า ตอ อือ ตือ บือ อ่านว่า บอ อือ บือ ถือ อ่านว่า ถอ อือ ถือ สือ อ่านว่า สอ อือ สือ หือ อ่านว่า หอ อือ หือ มือ อ่านว่า มอ อือ มือ ลือ อ่านว่า ลอ อือ ลือ รือ อ่านว่า ปอ รอ อือ รือ หรือ อ่านว่า หอ รอ อือ หรือ ชื่อ อ่านว่า ชอ อือ ชือ ไม้เอก ชื่อ ซื่อ อ่านว่า ซอ อือ ซือ ไม้เอก ซื่อ ทื่อ อ่านว่า ทอ อือ ทือ ไม้เอก ทื่อ รื้อ อ่านว่า รอ อือ รือ ไม้โท รื้อ ลื้อ อ่านว่า ลอ อือ ลือ ไม้โท ลื้อ ดื้อ อ่านว่า ดอ อือ ดือ ไม้โท ดื้อ คืน อ่านว่า คอ อือ นอ คืน ยืน อ่านว่า ยอ อือ นอ ยืน ลืม อ่านว่า ลอ อือ มอ ลืม ยืม อ่านว่า ยอ อือ มอ ยืม สืบ อ่านว่า สอ อือ บอ สืบ ตื่น อ่านว่า ตอ อือ นอ ตื่น ไม้เอก ตื่น ตื้น อ่านว่า ตอ อือ นอ ตืน ไม้โท ตื้น ลื่น อ่านว่า ลอ อือ นอ ลืน ไม้เอก ลื่น พื้น อ่านว่า พอ อือ นอ พืน ไม้โท พื้น ดื่ม อ่านว่า ดอ อือ มอ ดื่ม ไม้เอก ดื่ม ทีนี้มาฝึกอ่านคำสระอือกันนะคะ อือ กออือกือ ลออือลือ อือ ออืออือ หออือหือ คออือคือ อือ ออือดออืด ฝืน ฝออือนอฝืน อื่น ออือนออืน ไม้เอกอื่น ดื่ม ดออือมอดือ ไม้เอกดื่ม ฟื้น ฟออือนอฟืน ไม้โทฟื้น ปรือ ปอรออือปรือ กลืน กอลออือนอกลืน คลืน คอรออือนอคลืน คลื่น คอลออือนอคลืนไม้เอกคลื่น ยื่นมือ ยออือนอยืนไม้เอกยื่น มออือมือ ยื่นมือ ซื้อของ ซออือซือไม้โทซื้อ ขอองอของ ซื้อของ สื่อสาร สออือสือไม้เอกสื่อ สออารอสาร สื่อสาร บานชื่น บออานอบาน ชออือนอชืนไม้เอกชื่น บานชื่น ยืม หอไอไหไม้โทให้ ยออือมอยืม ให้ยืม ปลื้มใจ ปอลออือมอปลือไม้โทปลื้ม จอไอใจ ปลื้มใจ ไม้ลื่น มอไอไมไม้โทไม้ ลออือนอลืนไม้เอกลื่น ไม้ลื่น ตื่นนอน ตออือนอตืนไม้เอกตื่น นออนอนอน ตื่นนอน พื้นดินชุ่มชื้น พออือนอพื้นไม้โทพื้น ดออินอดิน พื้นดิน ชออุมอชุมไม้เอกชุ่ม ชออือนอชืนไม้โทชื้น ชุ่มชื้น พื้นดินชุ่มชื้น ต้นไม้ร่มรื่น ตอโอนอตนไม้โทต้น มอไอไมไม้โทไม้ ต้นไม้ รอโอมอรมไม้เอกร่ม รออือนอรืนไม้เอกรื่น ร่มรื่น ต้นไม้ร่มรื่น ใจผู้คน ชออือนอชืนไม้เอกชื่น จอไอใจ ชื่นใจ ผออูผูไม้โทผู้ คอโอนอคน ผู้คน ชื่นใจผู้คน คุณครูมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนฝึกทำไปพร้อมๆกันนะคะ คำสั่งบอกว่า จงนำคำที่กำหนดให้เติมในช่องว่างให้ถูกต้อง โดยที่คุณครูจะมีคำกำหนดให้มาทั้งหมด ห้า คำนะคะ มีแบบฝึกหัดทั้งหมด ห้า ข้อ คำแรกคือคำว่า รื้อ รออือรือไม่โทรื้อ คำว่ารื้อที่ใช้รอเรือนะคะ หมายถึงการรื้อข้าวของให้กระจุยกระจายนะคะ แต่ถ้าเป็นรื้อลอลิงนะคะ ก็จะอีกความหมายหนึ่งนะคะ รื้อลอลิงนะคะ จะหมายถึงคำที่เป็นคำสรรพนามที่ใช้สำหรับชนชาวจีนนะคะ จะใช้แทนคำที่เรียกคนที่กำลังคุยด้วยนะคะ เป็นคนบุรุษที่สองนะคะ เรียกว่าลื้อนะคะ เหมือนกับคำว่าคุณนะคะ คำต่อไปคือคำว่าดื่ม ดออือมอดื่มไม่เอกดื่ม คำที่สามนะคะ ลื่น ลออือนอลืนไม่เอกลื่น คำที่สี่ ชื่น ชออือนอชื่นไม่เอกชื่น คำสุดท้ายนะคะ คำที่ห้า คืน คออือนอคืน เดี๋ยวเราจะนำคำเหล่านี้นะคะ ไปใส่ในช่องว่างที่หายไปนะคะ ให้เหมาะสม เราเรียนจำนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง อ่านมาอ่านและจำอีกครั้งนะคะ รื้อ ดื่ม ลื่น ชื่น คืน อ่านอีกครั้งนะคะ รื้อ ดื่ม ลื่น ชื่น คืน รื้อ ดื่ม ลื่น ชื่น คืนนะคะ ไปดูแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่ง แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะคะ ฝนตกทำให้จุดจุดจุดขาดคำว่าอะไรไปคะ ประโยคถึงจะสมบูรณ์ มีคำว่ารื้อ ดื่ม ลื่น ชื่น คืน ฝนตกทำให้ถนนเป็นไงคะ นักเรียนคิดคำตอบไว้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าคิดแล้วมาดูเฉลยนะคะ ลื่นนะคะ ลื่น ลออือนอลื่นไม่เอกลื่น ฝนตกทำให้ถนนลื่น ใครถูกต้องถือว่าเก่งมากนะคะ ไปดูนะคะ เด็กๆควรจุดๆนมทุกวัน มีคำว่ารื้อ ดื่ม ลื่น ชื่น คืน เด็กควรจุดๆนมทุกวัน คิดคำตอบแล้วใช่ไหมคะ ถ้าคิดคำตอบแล้วมาดูเฉลยนะคะว่าตรงกับคำตอบของนักเรียนหรือไม่ ตอบคำว่าดื่มนะคะ ดออือมอดื่มไม่เอกดื่ม ประโยคนี้อ่านว่าเด็กๆควรดื่มนมทุกวัน ข้อที่สามนะคะ เรานอนเวลากลาง กลางอะไรคะ มีคำว่ารื้อ ดื่ม ลื่น ชื่น คืน เรานอนเวลากลางอะไรคะ ข้อนี้ง่ายมาก ตอบแล้วใช่ไหมคะ มาดูเฉลยกันค่ะ คืน เรานอนเวลากลางคืนนะคะ คออือนอคืน ข้อสี่นะคะ ตอนเช้าอากาศสดจุดจุดจุด จะตอบอะไรลงไปในช่องว่างนะคะ มาดูตัวเลือกนะคะ มีคำว่ารื้อ ดื่ม ลื่น ชื่น คืน ตอนเช้าอากาศสดอะไรคะ นักเรียนคิดคำตอบได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าคิดคำตอบไว้แล้วมาดูเฉลยกันค่ะ ชื่นค่ะ ตอนเช้าอากาศสดชื่น ชออือนอชื่นไม่เอกชื่น มา ข้อห้านะคะ น้องจุดๆข้าวของกระจุยกระจาย น้องทำอะไรข้าวของกระจุยกระจายนะคะ มาดูตัวเลือกกันนะคะ รื้อ ดื่ม ลื่น ชื่น คืน นักเรียนคิดคำตอบไว้แล้วใช่ไหมคะ ว่าน้องทำอะไรกับข้าวของกระจุยกระจาย มาดูเฉลย รื้อค่ะ รอเรือ รออือรือไม่โทรื้อ น้องรื้อข้าวของกระจุยกระจาย ค่ะนักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ฝึกอ่านคำที่ใช้สระอือ แล้วก็ทำความเข้าใจสระอือด้วยการทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะ คุณครูคิดว่าบทเรียนนี้นักเรียนน่าจะเข้าใจทุกคนนะคะ เพราะว่าตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมานี้ชัดเจนแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนจะ มีความสุขกับการเรียนเรื่องสระอือนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายให้ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ